ยู
ขา
5 ทุ่มทำไมไม่นอนมารอใครคะ
มารอป้า มารอป้าแนน
อ้าวป้าแนนไปไหน
ป้าแนนมาหาอยู่
ป้าแนนมาดูอยู่ยูแล้วเหรอ
ใช่
ก็เลยลงมารับเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวป้าแนนมาแล้วยูไปเปิดประตูป้าแนนนะ
โอเค
เย้
ป้าแนนยังไม่มาเหรอ
ใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงแล้วลูก
มาหาป้าแนนไหมอ่ะ
ใกล้แล้ว
เห็นป้าแนนไหมป้าแนนตกกอกอกอยู่
เหรอ
ใช่ ชุดโกโกวาเหรอ
ป้าแนนมาแล้ว
แม่แนน
เปิดฟังดิฟัง ตุ้งตุ้งจาฮูลา
ทำไมคะ
นั่นไง
อยู่รอตรงนี้แหละ อ้าว แฟนคลับพี่ใหม่พัชรีแล้วเนี่ย one two one two three four five six seven eight nine ten เต็ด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  เป็นอะไรเอ้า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  เอ้า
เธอได้ไปไหนอ่ะ มีใครได้ไปไหนคะ
ไปดูสิ
เราก็เรียนนะคะ โอ้ยสงสารมากเลยวันนี้
อ้าว แดดดี้ร้องไห้ไปแล้ว
ใช่เพราะว่าป้าเนนมาหาอยู่
ได้งั้นอันนี้ลงก่อน
อ๋อได้ค่ะ ป้าเนนนอนไหนดีนะ นอนนู่นอยู่ได้เหรอ
เอาเก็บกระเป๋าให้ป้าแนนค่ะ